ต้องให้มันควบคู่ไปทั้งกายใจ รู้รู้จักกายตัวเองรู้จักใจตัวเอง เจอลูกศิษย์ลูกศิษย์ถามเจอหน้า พระอาจารย์เป็ดครับเขาก็จะเป็นเสียงงั้นนะเหมือนเด็กเนิร์ดๆนะนะ อาจารย์สบายดีไหมครับ ถามมางั้น เราก็ว่า ไม่สบาย แต่ดีนะ <laughs> ไม่สบายแต่ดีนะ งั้นทำไมว่างั้นน่ะ ก็มันไม่สบายอ่ะแต่มันดีตรงที่ว่า ความจริงมันมันชัดอ่ะ ความจริงมันปรากฏขึ้นมาให้ชัดไง ว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของเราอ่ะ เราจะทนุถนอม ห่วงใยรักใคร่ดูแล ชื่นชอบพอใจขนาดไหนก็ตาม ถ้าถึงคราวที่มัน แปรเปลี่ยนไปมันก็ไม่สามารถสั่งการห้ามหรือขอร้องอ้อนวอนอะไรได้เลย เนี่ยพอใจเราได้เห็นอย่างนี้ใจเราก็ยอมรับไง เออว่ะ มันเป็นของมันอย่างนั้นน่ะ ไม่อยากแก่ขนาดไหนวันหนึ่งก็ต้องแก่ไงไม่อยากเจ็บขนาดไหนวันหนึ่งก็ต้องเจ็บมันเป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้นน่ะ ถ้าใจเราเห็นตรงนี้ใจเราก็จะยอมรับและปล่อยวางได้ แต่ส่วนใหญ่เราเอาความเห็นของเราเป็นใหญ่ไง เชื่อว่า เชื่อว่าต้องได้ดังใจต้องเป็นดัง ไปตามใจหมายของเรา ทำอะไรก็ไหวอยู่ไหวอยู่นะบางทีเห็นนักมวยสมัยก่อนที่เขาต่อยกันอ่ะ โอ้ตาปูดตาบวมจนมองไม่เห็นละ พี่เลี้ยงถามยังพยักหน้านะสู้ได้สู้ได้ ใจมันสู้ไงแต่ร่างกายมันไม่ได้ละสั่งการไม่ทันละ ออกหมัดออกอะไรนี่ช้าไปหมด เนี่ยมันเลยได้เห็นร่างกายนี้ไง เออมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราเนี่ย มันไม่เป็นไปตามคำสั่งทั้งหมดจริงๆมันได้แค่ส่วนหนึ่ง เราเห็นอย่างนี้เราก็เออไม่สบาย แต่ดีนะ ดีดีตรงที่ว่าความจริงนั่นแหละ มันปรากฏให้ใจรับรู้รับทราบในการที่จะไม่ไปยึดครองยึดถือ คือมันยอมเองโดยสภาพตามความเป็นจริงไงมันเห็นไงเออมันไม่ได้จริงๆ มันสั่งไม่ได้จริงๆ แต่ก่อนเราคิดจะทำอะไรมันก็เหมือนสั่งการได้ครบ ตลอดเวลา ถ้าเราจะพิจารณาก็ได้อย่างวันหนึ่งเรามีแขนมีขาสมบูรณ์อ่ะ อ่าเราก็พิจารณาดูถ้าเกิดสมมติเราประสบอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย แขนก็หายขาก็หาย ทำอะไรไม่ได้อย่างเดิมแล้วเนี่ยเราจะทุกข์ขนาดไหน ถ้าเรายึดมั่นถือมั่นน่ะ แต่เราเคยพิจารณาเนี่ยเออ มันมีมาก็ต้องมีหมด มันไม่ใช่ของเราอย่างเงี้ย ถึงเวลานั้นขึ้นมาเราก็จะอยู่ได้แบบไม่เป็นทุกข์อะนะ ถ้าเรายังที่จะแบบ ทำไมไม่เหมือนเดิมทำไมมันแปรเปลี่ยนเนี่ยเราก็จะทุกข์ ท่านเลยว่าให้พิจารณาให้เห็นความเป็นไตรลักษณ์ไงของกายใจ ไอ้ตัวเนี้ยจะช่วยผ่อนคลายออกไป ในความยึดมั่นถือมั่นใน ความสำคัญว่าเป็นเราเป็นของของเราไง แต่ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยพิจารณากันหรอกเราจะเอาตามใจเราว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ ทำอะไรทำอะไรก็ต้อง ให้ได้ดังใจเรา ทำอะไรต้องสำเร็จเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ไม่พิจารณาถึงความล้มเหลวไม่พิจารณาถึงความดับ เอาแต่เกิดอย่างเดียวไม่พิจารณาดับ มันก็เลยเป็นทุกข์เลยคนเนี้ย เนี่ยถ้าเราเดินไปหรือทำงานอะไรไปหรือประสบอะไรไปเนี่ยแล้วก็พิจารณาอยู่บ่อยๆเงี้ยคือสอนใจไว้ไง สอนใจให้ตรงกับความเป็นจริง สอนรอไว้เงี้ยแล้วพอวันหนึ่งใจเราเจอเหตุการณ์นั้นน่ะใจมันจะเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราเคยสอนไว้ไง เออจริงๆว่ะ มันมันไม่ได้อย่างที่คิดจริงๆนะเนี่ย ขนาดเราวางแผนอย่างดีขนาดไหนเนี่ย ก็ยังล้มเหลวได้ แต่ถ้าเราไม่ยอมเราก็จะแบบ ทุกข์ละ เฮ้ยทำไมเป็นงี้วะเราวางแผนอย่างดีแล้วทำไมเป็นเป็นไปตามแผน ก็เลยทุกข์เลย แต่เราพิจารณาไตรลักษณ์ไว้พิจารณาถึงความล้มเหลวพิจารณาให้มันเห็นทั้งสองฟากของความเป็นจริง มันก็จะทำใจรับได้